พี่น้องปิ้งกบกินกับตำบักหุ่ง
ผักอีหลานกินกับปลาแดกบอง
ตำบักหุ่งกับปิ้งกบ
กินดอกตำบักหุ่งอันนี้
เพิ่นขายหอย
ปิดปิด ผมแซ่บ ขาดไม่ได้ครับปลาแดก ไม่หลายแสบหลาย อืม ปิดก่อน
ปานไปบักหุ่ง
แล้วเอาหมอยหันต้น เอาออก เอาแน่ยิ่งเก็บเดี๋ยว เดี๋ยวเออไม่เดี๋ยวตัก
อืม
อืม เอาบุ่มนี่มันขึ้น
สุดยอด ไปครับ กิน ตำบักหุ่งแซ่บๆกับปิ้งกบ เบื้องหน้าตาครับ
เนี่ย
เป็นไง ไปมา
เนี่ย
มาพี่น้อง กับปิ้งกบ ตำบักหุ่งขนมเส้น แซ่บๆมาครับวันนี้มากินข้าวกับลูกสาวอยู่ขอนแก่น ลูกสาวครับอืมขอนแก่นครับอยู่
มาเด้อจ้า
โกอัพ สตูดิโอครับ ไปสนใจเต้นกับมาอันสมัครได้ครับ อยู่ริมถนนมะลิวัลย์บ่
ถนนมาริวันฟอร์ดใกล้ๆฟอร์ดมาริวัน
เออใกล้ๆฟอร์ดมะลิวัลย์ครับเออโกอัพ สตูดิโอ เฮ็ดสตูครับ มาครับมากินข้าวครับมื้อนี้มากินข้าวกับลูกสาวอยู่ขอนแก่นครับ มามามาวันเขาเลยเลยมา เด่นขอนแก่นนำลูกสาว ได้เอากบมาปิ้งครับ ครับ
ลนก่อน
ขนมเส้นครับ
อันนี้น้ำน้ำยาอย่างนี้
ยาปลาทูกับไก่
อันนี้ปลาทู ลูกสาวมักกันปิ้งกบก็เลย ซื้อกบมาปิ้งครับ ครับ เออ มักปิ้งกบครับ
กบขึ้นได้ไหม
แซ่บๆ
อ๋อ ไม่เอายกกบขึ้นได้ไหม
โอ้
อืม มากขึ้นนั่งขังยาครับ กินย่างแซ่บตำบักหุ่ง
กินข้าวเช้ากับเก้าโมงสิบโมงแล้วเนาะ ผมมาใส่
ไม่เกินน้ำเกลือ
สัญญาณอีกมาเนี่ยคู่แข่งได้นี่
อ่ะมามาครับมากินปิ้งกบน้ำกัน เอากล้องของมาพี่ เอายกมาใส่นี้เดี๋ยวกล้อง
เอา
เออมา ไปเอา วันนี้มาเล่นขอนแก่นครับ
เอานี่บ่ฮ้อนๆนี่
กลับมาบ้านบ้านเขา
ปิ้งกบ
เล่นมาขอนแก่นก่อน
เอาลูก
ครับปิ้งกบแซ่บๆมาปิ้งกบ
น้ำขนมกระจังเนี่ย
เออแต่มันมีน้ำปลาอยู่
เสียงตา
น้ำปลาอยู่เลยเดี๋ยว
น้ำปลามา
จาง
เอา
งานนี้ก็กินเหลือแล้วเด้
กินเหล่นงูจะกินเหล่นเด้อกินเหล่นกินตักขากับแบบนั้นเลี้ยงหัวไป มันก็คือ
มันเก่าพังไว้นี่ละมันเกิดสารนี่เปื่อยมันเด็กย่างมันฮ้อน
กบฮ้อนๆครับ
ฮ้อน เอาไว้เอาสองตัวไปอุ่นไว้
อืม
งาน
เดี๋ยวไปข้างเดี๋ยวกินไปเลย
เอาเดี๋ยวสองตัวนี่มันขึ้นขีดแล้ว
เย็นจ้ะ
แม่
งานกินแต่ มันเหรอ ตกกินแต่เครื่องในเนาะ
อืม
อันนั้นเดียว
นี่มันนั่นเนาะ
อืมเอา
ยกกินแต่ตับ ทานมันสิเบิดก่อน
ของเขาอยู่ด้วย
อันนั้นเราก็ดีกับหมก
โอ้แซ่บกว่าพี่น้อง อืม
ที่อ่านมันไปอยู่ไส มันอยู่สารคาม
สารคามเหรอ
มันเห็นมันเก็บของ มันไป
แซ่บแซ่บแซ่บ